เมื่อฉันลงมาอยู่ในโลกใบนี้นะ ฉันจะเสกชีวิตใหม่ของฉัน
แล้วเธอจะออกแบบชีวิตเธอยังไงล่ะ เพราะโลกใบนี้เขาออกแบบให้เราเรียบร้อยแล้ว พ่อแม่ ที่ทำงาน หรือสังคมรอบข้างเขาก็ออกแบบให้เธอเรียบร้อยแล้ว
ฉันเลือกออกแบบในหัวของฉันไง สิ่งที่ฉันต้องการ โลกใบนี้เขาออกแบบทุกอย่างเขาสร้างทุกอย่างให้เรา แค่เราสั่ง
ง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ ถ้างั้นคนก็ประสบความสำเร็จทั่วโลกสิเธอ
มันไม่ง่าย แต่มันก็ไม่ได้ยากเกินไปสำหรับคนที่ต้องการชีวิตใหม่ เขาก็แค่ลงมือทำทุกๆวัน แล้วปรับพฤติกรรม เปลี่ยนนิสัยของตัวเอง ให้มีความสุข ให้สบาย ให้มีความรู้สึกว่าทุกสิ่งเป็นไปได้ ฉันก็เชื่อมั่นว่าชีวิตของฉันสามารถเปลี่ยนได้ แล้วก็เสกในสิ่งที่ฉันต้องการได้